สบายสบายสไตล์เราพากินวันนี้จะพาไปกินของอร่อยในเซเว่นกันไปดู
สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายสบายสไตล์เรา Channel ครับผม วันนี้จะมารีวิวนี่ พานินี่ไข่ออมเล็ตแฮมและชีส แหมชื่อมันดูแปลกๆนะพานินี่เนี่ยพานินี่ อันนี้ 35 บาทนะครับโหปริมาณสุทธิอยู่ที่ 114 กรัมก็คือโอ้ขีดนิดๆอ่ะขีดกว่าๆนะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวเรา มาชิมด้วยกัน เผื่อน้องๆอยากกินเนาะพี่ๆก็กำลังจะกินมื้อเช้านี่ กินกับไข่ดาวกาแฟแล้วก็นี่ขนมปังหนึ่งอันเนี่ยต้องมีนะตอนเช้า เนี่ยเขาเขียนอยู่นะว่าเอาไปเข้าไมโครเวฟประมาณ1 นาทีครึ่งเห็นไหม ได้อยู่ ไปจัดไปเดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวเราเอามาดูกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมกันพานินี่ไข่ออมเล็ตแฮมและชีสครับผมไปโอเคครับมาแล้วเอาไปเข้าไมโครเวฟมาเรียบร้อย1 นาทีครึ่งนะไฟกลางนะ โหร้อนเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเนาะ ไปเดี๋ยวแกะให้ดูร้อนๆเลย เอาออกมาจากถุงกันเอาเรื่องดูเป็นไงน่ากินปะ โหควันแบบขโมงโฉงเฉง <laughs> อร่อยตอน6 โมงเช้าไม่ใช่ละไม่ใช่6 โมงเช้านี่มื้อเช้า มื้อเช้าประมาณบ่าย 3อ่ะคิดดู ออกมา มาแล้ว พานินี่ไข่ออมเล็ต แฮมและชีสโอ้โหแฮมและชีสจริงๆดู โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูแฮมชีสอยู่ข้างล่างแฮมอยู่ข้างบน ขนมปังดูเป็นไงน่ากินไหมพะเยอพะเยอเขาเรียกว่าพะเยอ พะเยอออกมาให้ดูอู้ ร้อนร้อน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องหน้าแล้วไปกินกันเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ นะแพนินี่แพนินี่ โหข้างล่างเป็นพลาสติกนะ เดี๋ยวก็ออกจากพลาสติกโอเคครับไปลุย ชีสแบบแผ่นเบ้อเร่อเลยอ่ะใครชอบชีสน่าจะชอบ สลับกล้องหน้าไป สวัสดีครับผม มาทานมื้อเช้ากันมันร้อนนะอากาศนะไม่ได้อยากโชว์นะแต่ปกติอยู่ห้องก็ไม่เคยใส่เสื้ออยู่แล้ว ขอเสียมารยาทแล้วกันถอดเสื้อรีวิวของมันก็เป็นอย่างนี้ประจำละ นี่ฮะแพนินี่ ออมเล็ต เห็นไหม ไข่ออมเล็ตและแฮมชีสโอ้โหชีสเขาดีมากเลยนะแบบ กินแบบหอมมาก35 บาทถือว่าคุ้มนะ แต่ต้องบอกว่ามันเอาออกมาไม่ได้อะมันแบบเหมือนมันแบบ มันชีสมันเยิ้มแล้วมันก็ละลายไปติดเนี่ยมันเอาออกไม่ได้นะได้ไหม นี่ ขนมปังมันติดแบบนี้เห็นปะเอาออกไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตแบบ ใช้ช้อนตักแล้วกันนะ ไปชิมกัน ชีสแบบติดมือเลยขออภัยนี่อะ ตักมา โอ้ ยา โอ้ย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  <laughs> ชีสเยอะมากเลยอ่ะโอเคฮะชิมก่อน ให้มันมีขนมปังด้วย ขออนุญาตกินไปด้วยพูดไปด้วยนะ มา อร่อย ชีสแบบติดมือตลอดเวลา นี่ขนาดเวฟไฟกลาง2 นาทีครึ่งเองนะ อร่อยนะ นุ่ม ไข่ เจอไข่ เจอชีส เจอแฮม ถือว่าดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ชีสเขาใช้ชีสแบบดีมากหอมอ่ะ ขออีกคำหนึ่งอ่ะ นี่ เอาขึ้นมาได้แล้ว เอาขึ้นมาได้แล้ว มา นะ ลุย โคตรอร่อยอ่ะ ไม่ได้อวย ติดหนวด ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะ มารีวิวก็ เพื่อให้เพื่อนๆดูแล้วรู้ว่ามันอร่อย พานินี่ ออมเล็ตไข่ ชีสและแฮม 35 บาท ไข่ออมเล็ตแฮมและชีสอ่านผิด ไปละ หน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย เซเว่นมี คนชอบชีส และแฮม ห้ามพลาด ไข่ด้วย ไปละ มือปิดว่ะ มือเปิดมากเลยแฮมแบบชีส จะปิดกล้องยังไง ไป ปิด